ณ หมู่บ้านเล็กๆ แห่งหนึ่ง ริมเทือกเขาหิมาลัย มีชายชราผู้ทรงภูมิปัญญาของหมู่บ้าน ที่มักจะสอนวัฒนธรรมโบราณให้แก่เด็กๆ ในหมู่บ้าน และวันหนึ่ง ชายชราเรียกเด็กๆ มานั่งล้อมที่ต้นไทร พร้อมกับในมือถือภาพแมนดาลาที่มีสีสันงดงามปราณีต ชายชรากล่าวว่า แมนดาลาเป็นภาษาสันสกฤต แปลว่าวงกลม และวงกลมนี้ ถือว่าเป็นวงจรอันศักดิ์สิทธิ์ ที่เชื่อมต่อพวกเราทุกคนเข้ากับจักรวาล จุดศูนย์กลางของแมนดาลาคือแก่นแท้แห่งชีวิต และลวดลายด้านนอก ไม่ว่าจะคดเคี้ยวหรือเรียบง่าย บอกถึงประสบการณ์ชีวิตของพวกเรา การเลือกสีสันให้กับแมนดาลาเป็นการบอกสภาวะอารมณ์ ถ้าเด็กๆ คนไหนได้ระบายสีแมนดาลาแล้วจะเข้าถึงความสงบ และวันหนึ่งจะเข้าถึงความจริงในจักรวาลได้ในที่สุด